พี่น้องจ๋าวันนี้พิกุลจะมารีวิว เรื่องขับรถเมืองนอกให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง นี่คือการ เอ่อ มันสิต่างกันจั่งใดกับเมืองไทยเด้อค่ะ พี่น้อง คือนี่ พวงมาลัยอยู่ข้างซ้ายเด้อค่ะ พี่น้อง ไปขวามาซ้ายแต่บ้านเฮาสิอยู่ฝั่งพุ่น อืมสิอยู่ฝั่งคนนั่งฝั่งพุ่นเด้อค่ะ พี่น้อง พวงมาลัยขวาเมืองไทยเมืองไทยไอ้พวงมาลัยขวา ไอ้อยู่เมืองนอกไอ้ <coughs> ไอ้พวงมาลัยซ้ายค่ะพี่น้อง เวลาขับก็สิขับเลนเลนขวาไปขวามาซ้ายค่ะพี่น้องเบิ่งไอ้แล้วไปอีก มันมีอีกอันนึงด้วยค่ะเอ่อพี่กุลสิเอ่อบรรยายให้ฟังด้วยค่ะ คือบ้านรถบ้านเฮาแม่นบ่เมืองไทยมันสิมีแต่แอร์เย็นๆแหมแอร์มีมีแต่ความทำให้ไอ้เครื่องเย็นนะคะ แต่อยู่ finland นี่ค่ะ พี่น้องนี่ มีเครื่องทำความร้อนพร้อมนี่ค่ะ พี่น้องเวลาหน้าหนาวหน้าหิมะมาก็สิมีนี่มีซอย แล้วก็สิมีมาเสียบให้ความร้อนให้มันร้อนมันมันอยู่สิได้สตาร์ทง่ายเนี่ยสิได้ไปเสียบเสียบอยู่หลักนี่นะคะ พี่น้องเสียบอยู่หลักนี่มันมันก็สิมาดังให้มันไอ้มัน warm ในเครื่องรถให้มันร้อนนะคะ พี่น้องเวลาสตาร์ทมันสิได้สตาร์ทง่ายนะคะ พี่น้องนี่แหละคือการ การใช้รถอยู่เมืองนอกด้วยค่ะ คือสิขับพวงมาลัยข้างซ้าย เมืองไทยขับพวงมาลัยข้างขวาค่ะพี่น้อง เวลาไอ้ขับไปตามถนนกะ เวลาไปก็ไปขวามาซ้าย อยู่เมืองไทยก็ไปซ้ายมาขวาใช่ไหมคะ นี่ แตกต่างกันจังซี่แหละค่ะพี่น้อง เอ่อผู้ใดเอ่อผู้ใดเขาก็ถามว่าเอ้าอยู่เมืองนอกเอ่อคือขับรถไอ้พวงมาลัยข้างข้างซ้าย เอาก็เขาเฮ็ดมาแบบนี้ก็ต้องขับแบบนี้เนาะค่ะ อยู่เมืองไทยข้างขวาก็ขับตามตามที่เขาไอ้ทำขึ้นมาแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็แปลก เป็นหยังคือมาสร้างแบบว่าพวงมาลัยข้างซ้ายเนาะว่าแล้วก็ได้ คือบ่คือบ่เฮ็ดคือกันหมดอันทั่วโลกอะนะ อันก็งงคือกันนี่ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่กุลก็เลยมาบรรยายให้ฟังเรื่องขับรถอยู่เมืองนอก พวงมาลัยข้างซ้ายเมืองไทยข้างขวานะคะพี่น้อง ก็เลยผู้ลางคนก็สิงงนะคะพี่น้อง แต่ว่าพี่กุลก็ขับจนชินแล้วล่ะค่ะ เวลาไปเมืองไทยก็ขับขวาแต่ว่าก็ต้องชิดว่าอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยขวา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 อยู่อยู่เมืองไออยู่เมืองนอกซ้ายซ้ายซ้ายก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง คือใหม่ๆก็สิงงแหละค่ะ เวลากลับมา finland ก็ก็สิงงคือกันว่าอืมตอนนี้อยู่เมือง finland ข้างซ้ายไปขวามาซ้ายประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งการใช้รถอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะมันก็สิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะ ไอ้การขับรถค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง